พริกแดงแล้วพริกเป็นสีแดงแล้วจ้าดูสินี่พริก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  สีแดงแล้วจ้าพริก อันนี้อีกต้นก็แดงเหมือนกันเนี่ยดูสินี่ ก็แดง พริกหลังบ้านจ้า สะระแหน่งามงามดูสินี่มีต้นขิงด้วยขิงกำลังขึ้น สะระแหน่งามมาก ขิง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 จ้าขิงจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะช่องคุณยาย Winnie Story ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย Winnie Story ค่ะสวัสดีค่ะ พริกสวยๆ